ค่ำคืนนี้เราพาคุณมาเดินชิลๆที่ถนนอาหารริมโขงบึงกาฬ Street Food สุดคึกคักที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของอาหารหลากหลาย และเสียงหัวเราะของผู้คนที่มาร่วมสัมผัสความสุขใต้แสงไฟริมโขง ที่นี่ไม่ได้มีแค่อาหารอร่อยนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้อีกด้วย เดินช้าๆกับครอบครัว คุยกันไป หัวเราะกันไปมันคือความสุขเล็กๆที่หาได้ง่ายๆที่ริมโขง บางทีแค่ออกมาเดินเล่นก็ทำให้หัวใจเราหายเหนื่อยได้แล้วครับ ร้านนี้ไม่แวะไม่ได้แล้วกลิ่นหอมเตะจมูกมาแต่ไกล เห็ดย่างออรินจิกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปิ้งกันร้อนๆเยิ้มๆเลยครับ แม่ค้าก็ใจดียิ้มหวาน เชิญชวนคุยขนาดนี้ไม่อุดหนุนได้ไง ร้านนี้เจอทุกครั้งที่มา BB เคบับไก่ชีส ไก่หมักหอมๆชีสเยิ้มๆ เตาย่างร้อนๆกัดทีเดียวคือฟิน คนแน่นทุกคืน ใครมาต้องหยุดดูของดีประจำตลาดริมโขงเลยครับร้านนี้ เดินกันมาหลายรอบแล้วนะ แต่แม่ลูกคู่นี้ยังเลือกไม่ได้สักที น้องก็หิวแม่ก็หิว แต่ของมันก็เยอะไปหมดเลือกไม่ถูกจริงๆ นี่แหละครับเสน่ห์ของถนนอาหารริมโขง ยิ่งดึกยิ่งชิล นั่งกินข้าวใต้แสงไฟท่ามกลางเสียงหัวเราะ และลมเย็นๆที่พัดผ่าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้านี้กลิ่นลอยเตะจมูกมาแต่ไกลน้ำซุปเข้มข้นวัตถุดิบแน่นๆ เห็นทันทีก็หิวเลย แม่ค้าก็คล่องมือสุดๆไปเลยครับ เดินมามุมนี้บอกเลยว่าต้องหยุด ไข่ปิ้งร้อนๆเรียงมาเป็นตับอยู่บนเตา หอมจนใจละลาย ข้างๆนั้นข้าวจี่ทาไข่แล้วก็ปิ้งไฟอ่อนๆ สีเหลืองทอง กรอบนอกนุ่มในกินคู่กับน้ำพริกแจ่วคือดีงาม แม่ค้ายิ้มแย้มบรรยากาศบ้านๆแบบนี้แหละที่ทำให้ตลาดมีชีวิต คนนี้แหละครับถ้าใครยังไม่รู้จักบอกเลยว่าพลาด ชื่อแคปนะครับ เจ้าของช่อง Capstar ตัวจริงเสียงจริง
When I close my eyes, all I see are pictures of things I don't wanna see in my mind's eye. Ooh, and all I wanna do is get some sleep.
And clear my mind. All these things that I feel are so deep inside me, yeah. All these things I see keep on haunting me, taunting me. I wish I could move on. I hope I can be strong. I want to be free of this pain. I want to forget. I don't want to regret. I gotta do what's right for me. Can you save me? Can you save me from the picture? From the picture in my mind. Can you save me from the picture? From the picture in my mind. So vivid, real, like I'm still there, living all the things, desperate to forget in my new life. I want to forget. Ooh, and what I wanna do is get some peace, and free my mind. All these things that I feel are so deep inside me. All these things keep on haunting me, taunting me. I wish I could move on. I hope I can be strong. I wanna be free of this pain. I want to forget. I don't wanna regret. Gotta do what's right for me.
Can you save me? Can you save me from the pictures in my mind? Can you save me?
บางครั้งความสุขในชีวิตไม่ได้มาจากการทำอะไรที่ใหญ่โตเลยนะครับ แค่ได้นั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน พูดคุยกันบ้าง หัวเราะกันบ้าง มันก็เพียงพอแล้ว ครอบครัวไม่ใช่ว่าต้องแข่งขันว่าใครเหนื่อยกว่ากัน ใครทำมากกว่ากัน แต่มันคือการอยู่ด้วยกันในวันที่ดี และจับมือกันในวันที่แย่ อยากให้ครอบครัวมีความสุข ก็ต้องเริ่มจากการฟังกันให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ฟังแค่คำพูด แต่ฟังด้วยใจ รับรู้ความรู้สึกของกันและกัน บางทีเราหาเงินแทบตายเพื่อให้คนในบ้านสบาย แต่ลืมไปว่าสิ่งที่พวกเราต้องการมากที่สุดอาจเป็นแค่เวลาเล็ก ๆ ที่ใช้ร่วมกัน สุดท้ายแล้วบ้านไม่ใช่สถานที่ แต่คือ คนที่ทำให้เรารู้สึกว่ากลับมาแล้วอุ่นใจเสมอ